และนี่คือมันหวานญี่ปุ่นค่ะอันนี้ <laughs> เอาไปปลูกกัน อันนั้นต้นอะไรอ่ะ ตัวเอง
มัน มันเหมือนกัน มันบ้านจะตาย
ได้แล้วอันนี้ ต้นพริกสลับกับต้นมะละกอ
ผมว่าบ้านดีที่แล้ว ดินเป็นดินเหนียวทำง่าย
จะปลูกลงมันหวานญี่ปุ่นนะคะ
ปลูกไปเลยแถวยาว
มันไม่ได้ลงแปลงอย่างนั้นเหรอลงข้างๆ อ่า
ปลูกข้าวแล้วถ้าจะลงแปลงนี้ก็ไปหน้าหนาว หน้าหนาวเรามีพันธุ์เยอะก็สามารถที่ปลูกได้
จิ้มไปเลย
เพียงแต่ก่อนขายแพงหน่อยมันมันเป็น
อ่ะ
แค่ระบาด
อ่ะเหรอ แล้วก็เป็นราคาเนอะยอดเนอะ
หัวก็เป็นราคา เขาไปซื้อที่เสริมไทยไอ้ที่ห้างสิ ลูกกี่บาท